เวลาขณะนี้ เก้านาฬิกาสองนาทีวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตรงกับวันพุธ สีประจำวันพุธก็คือสีเขียวนะครับ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ตรง ถนนนะครับ ริมถนน ทางหลวงชนบท สน สี่ศูนย์หกแปดนะครับ ถนนที่เรามองเห็นนี้ก็จะแยกออกจาก ถนนทางหลวงชนบทนะครับ หมายเลขดังกล่าว ก็จะ ไปเรื่อยๆนะครับ ไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ไปเรื่อยๆ ไปจุดนู้นนะครับถนนเส้นนี้ก็จะไปออก ที่ทางหลวงแผ่นดิน สองสองสอง ตอนนี้ก็ฝนหยุดแล้วนะครับ ก็จะพาท่าน เดินไปเรื่อยๆ ด้านด้านนี้ก็จะเป็นที่จอดรถนะครับทำเป็นที่จอดรถ อันนี้ก็เป็นดอกดาวเรือง กำลังดอก ดอกดาวเรืองนะครับ นะครับสำหรับ พื้นที่เรานะครับก็จะไปจดอยู่ที่สวนยางนะครับ ด้านซ้ายนะครับริมถนนด้านซ้ายนี่ก็จะเป็น พื้นที่โคกหนองนานะครับโคกหนองนา นาลุงพลนะครับ นาลุงพล ไปเรื่อยๆนะครับ เดินไปเรื่อยๆประมาณสี่ร้อยเมตรนะครับ อันนี้ก็จะเป็น นี่นะครับ บรรยากาศตอนนี้อ้าวอันเกิมเลย อ้าวอ้าว อ่านะครับตอนนี้กำลังรับประทานอาหาร อันนี้ก็จะเป็น ครัวกลางนะครับ ครัวกลางนะครับ เอ๊ะไปไหนเนาะเงียบแท้เนาะแถวนี้ มีใครอยู่บ้างเนี่ย อ๋อ อันนั้นก็จะมี อ่าแอนแฟมิลี่ จิมมี่เรื่องจริงไทยบ้านนอกเด้อ ฮันนี่ นาลุงพล น้องปุ๊ แอดมินแนนแอดมินวิวอ่า หมวดฟื้นเด้อแล้วครับเราก็จะเดินไปเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็น ป้าท้ายบ้านนะครับดูแล เราจะดูไปเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ฝนหยุดตกแล้วนะครับ เดินไปไม่มีหยุดยั้ง จนกว่าจะถึงแปดนาที นะครับ เดินไปแปดตรงไหนก็หยุดตรงนั้นนะครับไปต่อไปเรื่อยๆ นี่นะครับ ตอนนี้ก็เก้านาฬิกานะครับ เก้านาฬิกาจากนาทีเนาะนะครับ เก้านาฬิกาประมาณ ห้านาทีได้ อืม แอดมินน้อยไปไหนเนาะมิจิลีแท้เนาะ อันนี้ก็ชิดปากไป วันนี้เห็นแต่รถนะครับเห็นแต่รถ นี่นะครับ เห็นแต่รถ มิจิลีเออพิลาวันนะครับอยู่นะครับ พิลาวันชาแนล พิลาวันชาแนลแล้วก็ ลุงหว่างน้องตองจำปาดงก็อยู่นะครับ อ่าลุงหว่างนี่เอาหนังมาฉายข้างบ้านเต็มไปหมดเลย คนอยู่หรือเปล่า กินแล้วบ่เข้านะ
ยังไม่ทันจะกินอยู่
โอ้ยเดี๋ยวหนึ่งเข่าก็จะกินน้ำกันก็ได้
อืม
ว่าละจำบักฮุง ปิ้งปลาแห้งไทยบ้านนอกเอามาให้เมื่อคืน
เอ้ยข้อยก็ว่าละเอียดอันนี้ละมันฝนตก
อืม บ่
อืมเอา
อืม
เขาเราผสมจะกะละมังนี่ละ หรือผสมจะคู่ละ
เห็นหยัง
เออใครจะก่อนี่
เอาละฟาดแล้วบ่ได้นี่
เออไม่จัดอันนี้อ๋อยังอันนั้นอยู่
โอ้ยเอารถออกสะก่อน
เออ
คุมอ่าวันนี้ก็จะ
นี่แหละเขาละเอายับมือนี่
ก่อเคาน์เตอร์เคาน์เตอร์
อืม
เคาน์เตอร์ ฝรั่งเศสนะครับ
แล้วก็เอามาเฉพาะอันห้ามทางประตูนี่นะ
อืม เออเท่านั้นละ เอามาแค่นี้แหละ
อืม มันก็มันพอดีก็ฝามันแหละ
แม่นยานะมาโซ่แล้วบ่ ว่างแล้วบ่ว่างแล้วบ่
แล้วมันก็นั่นไม่ได้ว่างอันนั้นแล้วมันพอดี
โอ้ยว่างบ่ยาก
เออสมมติว่าเฮาเฮาก้อแล้วเฮาก็ นี่มันก็พอดีครับอันนี้นี่
อืม
นี่
เออ
เห็นไหมว่า อันนี้
เออเห็น โอ้งามแล้วล่ะ
อืม
พอดีจดบ่เฮาวัดนะสุดกันพอดีบ่
แมน แต่แต่แล้วมันฮอดพุนจะยันมันมีฮอดหรือมั้ย
ตอนนี้ บ่ต้องเว้าเรื่องกอ
นะ
ฮอดเฮ็ดฮอด
ฮอดบ่
อืม เอามาแนววัดนะ
นี่มันเริ่มมีว่าเรื่องกอครับ
เฮาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮาอันนี้นี่เด้อ
เออ
อันนี้เฮาก่อขึ้นมาซำนี้
เออ
ถ้าถ้าเฮาน่ะ ถ้าคิดว่าโอ้เฮ็ดได้ไดเนาะมันจังละแน่นคัก เฮาก่อตั้งขึ้นมาช่องนี้เฮาก็ตั้ง
เออ
แล้วเฮาเอานำมาวัด แนวล่างถ้วยนะมาวางเลยวางบ่ต้องอันนั้น
เออ
ให้ข้างมันนี่มา
เออ
มากบกับตัวนี้พอดีกบกับที่เฮาเอาขึ้นมาเนี่ยข้านขึ้นมานี่ตัวนี้เฮาก็เอาขึ้น
เออเออ โอ้เฮา เฮาก็มาเป็นช่องแล้วเอาน้ำมามากึบ
เออแล้วเออเกือบ
ว่า
แน่นคักปานหยังบ่แล้วเฮาก็ต่อนั่นไปเลยทั้งนี้
โอ้ โอ้
โอ้จำนี่นึง อย่าไปอันอุก
เอา เฮ้ย
อันนี้ก็บ่ยากเลยนี่เพราะว่ามันแข็งอยู่แล้ว
เออมันได้เจาะเดี๋ยววะ
อ่า
มันแข็งอยู่นี่ก็เบอร์
บ่ได้เจาะเลยตัวนี้บ่ได้เจาะ
เอาเฮาขึ้นเฮาขึ้นว่างปุ๊บหรือเอ็ดมอง
อ่า
เอ็ดมองมันตังมัน
ไม่ บ่อันนี้คันคันมันสิถึงบ่นี่ถ้าเฮาว่างนี่
จ้าจังหวะ
อืมเดี๋ยวเฮาเอาน้ำมาตั้งซะก่อนแล้วเฮาก็เจาะก็ได้ แต่ว่าเฮาสิเฮาสิใช้เฉพาะแผ่นมันนี่มันรับน้ำหนักบ่ได้อยู่โดนมันก็แตก
ว่า
อืมเฮาหาแนว
โอ้
แนวเทพื้นไปเบิ่งเลยอยู่ในเฮือนน่ะ
เออ
เขาเทหนาพี่
อืม
เทเลยมันแห้งแล้วก็
เออเราเอาแบบเจ้าเจ้าเอานะเอามาแล้วเอามาวัดเบิ่งแล้วเอามากลึบเสือ
อืมอืม